ภิกษุณีปลายเห็นแบบนี้ ชายไทยตัวใหญ่ผิวเข้ม คือนายกคนต่อไป ภิกษุณีปลายเปิดหมดเปลือก เห็นภาพชัด ชายตัวใหญ่ผิวเข้ม คือนายกคนต่อไป และเหตุการณ์บ้านเมืองจะรุนแรงหรือไม่ รีบฟังด่วน สถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองกลับมาอยู่ในช่วงคุกรุ่น โดยเฉพาะประเด็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กรณีการครบกำหนดวาระ แปด ปี ของนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น ล่าสุดค่ะ ทางทีมข่าวของเราก็ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับภิกษุณีปลาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ หรือนวรชาพินิจโรคากร ซึ่งในขณะนี้บวชเป็นภิกษุณี ถึงสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองครึ่งปีหลัง โดยมีช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ ภิกษุณีปลายระบุว่า ช่วงครึ่งปีหลังอันธพาลคลองเมือง ก็แทบจะไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้น จะไปเปลี่ยนแปลงก็ปีหน้า เรื่องของการสลับขั้วทางการเมืองจะเกิดขึ้นหรือไม่ หมอปลายบอกว่าก็ยังไม่สลับ มันมีการที่จะไม่จับมือกัน แต่ว่าเขาก็รวมกันพอสมควรแล้ว คือกลายเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่สองกลุ่ม แล้วกลุ่มใหญ่ที่เราคิดว่ามันใหญ่อยู่แล้ว แล้วมันเสถียรเนี่ย มันจะกลายเป็นกลุ่มที่เล็กลงกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ตอนนี้เขารวมกันหนักๆ ซึ่งกลุ่มนั้นน่าจะมีสิทธิ์ได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ เมื่อถามว่าเห็นภาพของอดีตนายกท่านใดสักคนที่เคยนั่งเก้าอี้นายก มีโอกาสจะกลับมาบริหารประเทศ และมีบทบาทกับประเทศหรือไม่ ภิกษุณีปลายระบุว่าไม่เห็น เห็นแต่คนใหม่ โดยคนใหม่จะอยู่ในแคนดิเดต แต่มันก็จะมีช่วงชั่วคราวก่อน โดยได้ย้ำว่าชั่วคราวเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ผิวเข้ม ตัวใหญ่ แล้วก็มีตำแหน่ง มียศ น่าจะอยู่กลุ่มเดียวกับตอนนี้แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะมาดูภาพสวยหน่อย หลังจากนั้นก็จะลงเป็นกลุ่มเอกชนล้วน เมื่อถามว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันจะรุนแรงหรือไม่ หากมีการจัดตั้งรัฐบาล ภิกษุณีปลายได้ยืนยันว่าไม่รุนแรง เพราะทุกอย่างมันขีดไว้หมดแล้ว แค่ว่าประกาศวันที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง ต้องรอลุ้น เพราะวันที่ สิบเจ็ด มันผ่านไปละ ท่านโยมพูด สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สี่สิบห้า แต่ก็ต้องรอ ยี่สิบสาม ว่าจะยังไง ท่านผู้ชมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้หมอปลายก็ได้เคยทำนายเอาไว้เหมือนกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนคำทำนายภิกษุณีปลาย เห็นอนาคตเปลี่ยนตัวนายกชั่วคราวของจริง โดยภายหลังที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติ เก้าต่อศูนย์ รับคำร้องวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ว่าสิ้นสุดลงของตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย อยเจ็ดสิบ วรรคสอง ของมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่หรือไม่ ขณะเดียวกันก็มีเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัย โดยคาดว่ากระบวนการพิจารณาจะแล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือนนั้น ทั้งนี้เมื่อนำเหตุการณ์ที่ภิกษุณีปลายให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวของเรา ก่อนหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เก้าต่อศูนย์ รับคำร้องวินิจฉัย และเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยนั้นพบว่าคำทำนายของภิกษุณีปลายแม่นราวกับตาเห็นเลยทีเดียวค่ะ ท่านผู้ชมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ซินแสเข่งก็ได้ทำนายดวงของบิ๊กตู่ว่าดวงจะเจอทุกขลาภและเจอวันดวงแตกแรงถึงขั้นปฏิวัติค่ะ โดยซินแสเข่งก็ได้บอกว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้จะเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญในการพิจารณานายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขณะที่การเมืองนอกสภานั้นเริ่มมีการกดดันให้บิ๊กตู่นั้นยุบสภาหรือลาออก จึงเป็นสถานการณ์ที่จะต้องจับตาดู แต่ทางโหราศาสตร์จีนดวงของพลเอกประยุทธ์นั้น ต่อจากนี้จะเป็นก้าวสำคัญที่เกิดความขัดแย้งในหมู่บริวาร บวกกับดวงเมืองที่อยู่ในเรือนวินาศ หากเกิดความรุนแรงทางการเมืองอาจจะมีการปฏิวัติซ้ำรอยบนรอยต่อของการเมืองในการยื่นพิจารณานายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทางทีมข่าวของเราก็ได้สอบถามไปยังซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ทำนายเหตุการณ์สำคัญต่อจากนี้ว่า ตามดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์ยังคงเกื้อกูลสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จในการดำรงตำแหน่งหน้าที่ แต่มีเรื่องที่หงุดหงิดไม่สบายใจจากการทำงาน ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์มีดวงทุกขลาภ แต่ยังไม่สามารถประคองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ แต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังจะอ่อนลง ส่งผลให้การอยู่ในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง และอาจจะแพ้การเลือกตั้งในอนาคตได้ ซินแสเข่งก็ได้วิเคราะห์ต่อว่า หากตรวจดูดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์ ก่อนการยื่นเรื่องพิจารณานายกรัฐมนตรีครบวาระ แปด ปี กับศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อนำดวงมาผูกโยงกับดวงเมืองพบว่า วันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันดวงแตก ก่อให้เกิดการปะทะ พลัดพราก แตกแยก หรือตายจาก จึงไม่ควรทำพิธีมงคล ขณะเดียวกันหากมีการยื่นเรื่องพิจารณานายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีในวันนี้ จะไม่เป็นผลดีต่อพลเอกประยุทธ์ ดวงเมืองเป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพราะว่าดวงเมืองปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ส่งผลร้ายต่อการเมือง เนื่องจากอยู่ในดาววินาศ ซึ่งวันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานั้น เป็นวันที่อาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียร้ายแรง ดังนั้น พลเอกประยุทธ์ต้องระมัดระวังคำพูดและการแสดงท่าทีในวันดังกล่าว ถ้าสามารถผ่านวันดวงแตกมาได้ ดวงการเมืองของพลเอกประยุทธ์จะเริ่มคลี่คลายหลังวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือ ดวงเมืองมีแนวโน้มที่จะปฏิวัติ หากมีความรุนแรงทางการเมืองเกิดขึ้น เพราะจากการตรวจดูดวงชะตาของผู้นำกองทัพบางท่าน พบว่ามีดวงการเป็นผู้นำปฏิวัติสูง แต่จะมีผลเกื้อหนุนกับพลเอกประยุทธ์ นอกจากนี้ ถ้านายกถูกปลดจากตำแหน่ง ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งสูงขึ้นกว่าเดิม ซินแสเข่งก็ได้กล่าวต่อว่าขณะนี้ดวงบริวารของพลเอกประยุทธ์นั้นยังไม่เกื้อหนุน มีแต่จะสร้างปัญหาให้เดือดร้อน รวมถึงยุแหย่ให้เกิดความแตกแยกภายในพรรคการเมือง ดังนั้นการจะทำสิ่งใดต่อจากนี้ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้น ตามหลักโหราศาสตร์ดวงเมืองยังเป็นปัญหาค่อนข้างหนัก ทำให้ผู้นำประเทศไม่ว่าจะดวงแข็งขนาดไหน เมื่อเข้ามาบริหารประเทศในขณะนี้ ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาการเมือง เศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็ว และมีแนวโน้มว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะวิกฤตหนักกว่าปีนี้ ดังนั้นประชาชนควรจะมีการใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และดวงนายกขณะนี้ การจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวได้เร็วนั้นค่อนข้างยาก เพราะดูแลบริวารไม่ดี โดยเฉพาะคณะรัฐมนตรี ถ้าเอาจริงเอาจังกับการแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน จะช่วยบรรเทาปัญหาได้ ดังนั้น นายกควรจะทำงานกับคณะรัฐมนตรีให้ใกล้ชิดมากขึ้นกว่านี้